สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแม่พิมพ์พระเครื่องนะครับ เป็นพระพิมพ์นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นพระพิมพ์สามพิมพ์ของศิลปะลพบุรีนะครับ อายุประมาณแปดร้อยปีนะครับ ผมจะให้ดูทีละแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์นี้นะครับ ในวงการพระเครื่องนะครับ มักนิยมเรียกว่าพระตีกายนะครับ เป็นแม่พิมพ์ตัวเมียทั้งทั้งสามชิ้นเลยนะครับ ส่วนแม่พิมพ์วันนี้นะครับ เป็นแม่พิมพ์เหมวัชระนะครับ ตามตามภาษาพระเครื่องเลยนะครับ ส่วนแม่พิมพ์ด้านหลังนี้เป็นแม่พิมพ์ ซุ้มโพบัลลังก์นะครับ เป็นเนื้อสำริดทั้งสามชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมากดพิมพ์ให้ดูนะครับ ทีละองค์นะครับ เริ่มจาก พระตีกายก่อนเลยนะครับ วัสดุที่ผมมาใช้ในการกดพิมพ์ในวันนี้นะครับ เป็น ดินเบานะครับ ผมไม่อยากใช้ดินน้ำมันนะครับ เพราะว่า ดินน้ำมันจะมีกลิ่นนะครับ แล้วก็ทำให้ติดแม่พิมพ์ด้วยครับ นี่นะครับ นี่คือแม่พิมพ์ของพระตีกายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบกดให้ดูนะครับ ว่าเวลาโบราณการสร้างเนี่ยเขาจะกดพิมพ์มา แบบไหน กดแบบไหน แล้วก็ กดออกมาแล้วได้เป็นลักษณะแบบไหนครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ คนโบราณเขาจะปั้นดินก้อนๆอย่างนี้ครับ ขึ้นมาก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวจับด้านหลังแบบนี้นะครับ อ่ะเอามากดใส่ นี่ครับ เขาก็กดให้เต็มพิมพ์นะครับ แบบนี้เลย เห็นไหม พอกดเสร็จนะครับ เขาก็จะมีที่จับดึงนี้ขึ้น ค่อยๆดึงนะครับ อ่านี่ หลังจากกดเสร็จนะครับเอ้ยนี่ครับ หลังจากกดเสร็จแล้วนะครับ แม่พิมพ์ที่กดเสร็จอ่ะก็จะมีเนื้อเกินนี่ เนื้อเกินนะครับ เขาก็จะนิยมจะปั้นไปข้างหลัง ไม่ก็ตัดออกนะครับ ไม่ก็บีบเข้า แล้วแต่ช่างในสมัยก่อนนะครับ ว่าเขาจะจัดมาในลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ โอเค อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปกดแม่พิมพ์องค์อื่นให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ